สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีลูกศิษย์ลูกหาสวัสดีแฟนคลับแฟนตัวยงรวมทั้งคนที่ติดตามอาจารย์อยู่ในแฟนเพจของอาจารย์เอ็มไพ่จักรามหาเย็นทิพย์วิเศษนะครับวันนี้นะครับอาจารย์มา อัดวิดีโอคลิปนะครับทำดวงรายปักษ์รายสัปดาห์ให้สำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับดวงรายปักษ์วันนี้นะครับก็ทำเป็นสัปดาห์ครับตั้งแต่วันที่26 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 นะครับเราจะมาเริ่มที่คนที่เกิดวันจันทร์เนาะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับเรามาดูกันนะวันจันทร์เกี่ยวกับความรักก่อนนะครับผมเกี่ยวกับความรักของคนวันจันทร์เป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับผม สำหรับความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์นะจ๊ะตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ 26 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคมมาดูกันครับ ความรักนะครับผมของ คนที่ มีความรักก่อนละกันครับของคนที่มีความรักแล้วก็ของคนที่ โสดเนาะก่อนอื่นครับผมของคนที่โสดครับของคนที่โสดนะจะมีคนเข้ามาหาจะมีคนเข้ามาหาหรือ เราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แอบชอบใครสักคนหนึ่งหรือแบบเปรยๆแบบ แกมหยอกจีบคนนู้นคนนี้ครับแต่บังเอิญได้คุยกับคนคนนั้นทำให้แบบเผลอๆอาจจะได้คุยหรืออาจจะมีความพัฒนาสานต่ออาจจะได้เป็นแฟนกับคนคนนั้นนะ ต่อไปครับผมสำหรับคนที่มีความรักครับสำหรับคนที่มีความรักนะ จะมีความที่แบบปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะครับอาจจะได้อยู่ด้วยกันรวมทั้งแบบว่า มีบางสิ่งบางอย่างอ่ะที่แบบมันทำให้ตัวเราและคู่ของเราทำให้แบบตัวเองแบบมีความ alert และก็มีความสุข ในชีวิตคู่ของตัวเองนะครับลองดูแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อไปครับผมคนที่เกิดวันจันทร์เกี่ยวกับ การงานบ้างมาดูกันครับผมการงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับผม การงานนะจ๊ะของคนที่เกิดวันจันทร์ การงานของคนที่เกิดวันจันทร์ครับผมภาระด้วยภาระของเราครับภาระที่มันแบกรับไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะรู้สึกว่า ภาระ สาหัสสากรรจ์พอสมควรครับสำหรับ การงานนะการงานของตัวเองแบบภาระหลายๆอย่างมันทำให้ตัวเราอ่ะจะต้องสู้เกี่ยวกับการงานมากๆทั้งที่แบบตัวเราบางครั้งแบบรู้สึกว่าอยากจะออกจากงานจังเลยแต่ก็ต้องอดทนทำเพราะว่ามันหางานที่ไหนไม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับผม ยังอยากจะเก็บเงินเพื่อสร้างอนาคตอยากจะเก็บเงินเนี่ย ไว้สร้างบ้านทำหลายๆอย่างให้กับตัวเองคิดวางแผนไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเกี่ยวกับการงานนะและที่สำคัญครับผม ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ครับเกี่ยวกับการงานคุณอาจจะมีแนวโน้มว่าอาจจะได้ขยับขยายหรืออาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่งานรวมทั้งอาจจะได้ยกย้ายตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมคนที่เป็นเกี่ยวกับข้าราชการครับมีแนวโน้มว่าอาจจะได้ขยับขยายหรืออาจจะได้เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานของคุณที่ดีขึ้นครับผมสำหรับการงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ มาต่อสำหรับ เรื่องเงินบ้างเนาะเรื่องเงินนะครับของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับผมเงินของคนที่เกิดวันจันทร์เป็นไงบ้างมาดูกัน การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ครับรายจ่ายออกไปค่อนข้างที่จะเยอะมากเยอะที่สุดแล้วก็หมุนเงินแบบโอ๊ยตายแล้วกูจะหาเงินที่ไหนดีวะแต่บังเอิญแบบ เงินออกไปเยอะแต่ก็ยังมีอะไรสักอย่างมา support ของตัวเราตลอดครับทำให้แบบตัวเรายังไม่อดอยากถึงขนาดนั้นครับผมรวมทั้งเกี่ยวกับ การเงินที่มันออกไปแบบฟุ่มเฟือยโดยที่แบบมันไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ด้วยนะที่มันจ่ายออกไปรวมทั้งอีกครั้งนึงครับยังมีฟังนะ ยังมีเงินพิเศษที่คุณอาจจะได้จากใครสักคนหนึ่ง คุณอาจจะได้ด้วยนะลองดูเนาะ <laughs> อาจจะได้เงินพิเศษจากใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นคนพิเศษของคุณหรือเปล่าหรืออาจจะได้มาจาก อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบคุณไม่คาดคิดอ่ะมันอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ครับมาต่อที่สุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์นะสุขภาพเป็นยังไงบ้างมา สุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์ตั้งแต่ วันที่26นี้เป็นต้นไปนะถึงวันที่3 พฤษภาคมนะครับผม สุขภาพนะครับในช่วงนี้อาจจะยังไม่มีอะไร ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ให้ระมัดระวังครับเกี่ยวกับหูก็คือ <laughs> อย่าหูเบาครับผมอย่าเชื่อคนง่ายครับขอให้ตัวเองหนักแน่นเข้าไว้นะครับผม พิจารณาไตร่ตรองอะไรให้มันดีๆแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลเนาะลองดูว่าสิ่งไหนจริงสิ่งไหนไม่จริงอย่าฟังความข้างเดียวแล้วก็อย่าเชื่อคนง่ายครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะจ๊ะมาต่อสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับผมคนเกิดวันอังคารสำหรับเกี่ยวกับความรักครับผมความรักของคนเกิดวันอังคารเป็นยังไงบ้าง ขอดูไพ่หน่อยสิ ว้าวคนเกิดวันอังคารนะครับเกี่ยวกับความรักนะครับความรักของคนที่เกิดวันอังคารครับผมสำหรับคนที่ แบบโสดมานาน อุ้ยโสดมานานแต่ช่วงนี้ครับแต่ช่วงนี้ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะครับคนคนนี้คือคำตอบคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับตัวคุณแล้วล่ะครับผมอุ้ยแบบตัวเองรู้สึกแบบ รอคอยคนคนนั้นมานานแต่ คนโสดเนี่ยจะเจอคนที่ใช่และก็คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะครับว้าวเยี่ยมมากๆเลยครับมาต่อ สำหรับคนโสดครับคนโสดนะครับอยู่ตัวคนเดียวชิลๆสบายๆไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรครับอยู่คนเดียวแล้วตัวเองก็รู้สึกว่าเอ้ยอยู่แบบนี้ตัวเองก็โอเคมีเพื่อนแล้วก็แบบมีคนคุยด้วยที่แบบเราไม่ต้องคิดอะไรมากตัวเองก็ใช้ชีวิตแบบนี้มีความสุขแฮปปี้ดีอยู่อะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะจ๊ะมาต่อสำหรับเกี่ยวกับ การงาน <laughs> การงานของคนที่เกิดวันอังคารบ้างนะครับผม การงานในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับคนเกิดวันอังคารมาดูกันครับผม การงานสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับผม สำหรับคนที่ ทำงานประจำนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับภายในงานหรือเพื่อนร่วมงานนะครับผมและสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะครับมีโอกาสครับที่ตัวเองได้ขยับขยายรวมทางได้หน้าที่ใหม่ๆหรือ ได้สิ่งใหม่ๆหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันท้าทายให้กับตัวเองครับทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ตัวเองไม่เบื่อหน่ายเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ตัวเองแบบผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเมตตาทำให้เราได้หน้าที่ที่มันดียิ่งขึ้นครับผมสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเกี่ยวกับข้าราชการนะมาต่อครับผม คนที่หางานใหม่เกี่ยวกับ คนที่เกิดวันอังคารนะไพ่มันขึ้นมาบอกว่าคนที่หางานใหม่ครับรอแล้วก็แบบอยากจะได้งานใหม่เหลือเกินใจจดใจจ่อแต่คุณกำลังจะได้งานครับรับรองนะว่า โอกาสมาหาคุณแล้วล่ะครับสำหรับคนที่มองหางานอยู่นะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับ มาต่อเกี่ยวกับการเงินของคนที่เกิดวันอังคารบ้างจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันครับผม การเงินของคนที่เกิดวันอังคารครับผมการเงิน ค่อนข้างที่จะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเงินของคุณก็ ไม่ได้จ่ายออกไปเยอะแต่คุณก็ยังมีเงินเก็บครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบมัธยัสถ์ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบเป็นคนที่แบบตระหนี่ขี้เหนียวไม่ใช่นะหมายถึงว่าตัวเองรู้ เขาเรียกว่ารู้จักจัดสรรปันส่วนดีครับผมทำให้ตัวเองไม่เอาเงินไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายในสิ่งที่แบบมันไม่จำเป็นสำหรับตัวเองในช่วงนี้เนาะทำให้ตัวเองครับผม เงินก็ยังมีเก็บอยู่แล้วก็การเงินก็ยังหมุนเวียนดีครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะจ๊ะมาต่อสำหรับสุขภาพของคนวันอังคารบ้างเป็นยังไงบ้างมาดูกันครับผมสุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารนะครับเป็นคนคิดมากนอนแล้วก็ นอนไม่ค่อยจะหลับครับผมและที่สำคัญครับผม รับฟังคนอื่นเยอะบางครั้งเราอาจจะได้ภาระหรือบางสิ่งบางอย่างสำหรับกระแสหรือความคิดที่แบบคนมาปรึกษาสำหรับตัวเราทำให้เรารับจากคนอื่นมาทำให้เรารู้สึก ไม่สบายใจบางครั้งปุ๊บรับมาปุ๊บเอ้ยกูกลายเป็นว่าตัวเองแบบคิดมากและแบบนอนไม่หลับซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะก็ฟังเขาเรียกว่ารับฟังได้ครับผมแต่ก็ขอไม่ต้องตามกระแสเนาะแค่เรารู้สึกว่า เป็นที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็รวมทั้งแบบอะไรหลายๆอย่างที่เรารับมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ ไม่เป็นประโยชน์แล้วมันทำให้เราเกิดทุกข์เราก็ไม่จำเป็นที่แบบจะต้องเอามาใส่ใจนึกออกไหม เราก็แค่ปล่อยมันไปนะครับผมเนาะมาต่อนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับผม คนเกิดวันพุธสำหรับคนเกิดวันพุธตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 3 พฤษภาคมนะครับ มาดูกันครับ คนเกิดวันพุธนะจ๊ะ วันพุธครับผมสำหรับวันพุธเกี่ยวกับความรักก่อนนะวันพุธกลางวันและกลางคืนเลยนะครับผม ความรักทั้งโสดและก็คนมีคู่นะครับ สำหรับคนโสดนะครับผม อยากจะได้ความชัดเจนอยากจะได้ความชัดเจนจากคนที่เราศึกษาดูใจอยู่ว่าเอ๊ะ มันสามารถพัฒนากันต่อได้ไหมหรือจะได้เป็นแฟนกันหรือจะอะไรคุณก็ยังไม่แบบชัดเจนสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมสำหรับคนโสดและก็สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับผมก็ยังมีความปิติและก็รวมทั้งแบบยังใช้ชีวิต ของการครองคู่อยู่ด้วยกันแบบยังมีความสุขแฮปปี้ดีอยู่นะครับ แบบนี้นะจ๊ะสำหรับคนมีคู่มาต่อสำหรับ เรื่องเกี่ยวกับ การงานเนาะการงานของคนที่เกิดวันพุธนะครับทั้งวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ วันพุธกลางวันและกลางคืนไพ่ขึ้นมาครับบอกว่า รู้สึกเบื่อหน่ายมากเกี่ยวกับการงานในช่วงนี้ทำอะไรก็รู้สึกว่าเอ้ยมันซ้ำซากจำเจของตัวเองมากอยากจะกลับบ้านอยากจะแบบ อยากจะไปพักสักอย่างหนึ่งรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเหนื่อยล้าเหลือเกินเกี่ยวกับการงานของตัวเองและสำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับของตัวเองนะครับธุรกิจของตัวเองในช่วงนี้นะครับผมอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะครับรวมทั้ง ถ้ามีอะไรนะครับถ้ามีอะไรที่มันมาทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยคุณต้องทำแบบนี้คุณต้องอย่างนี้สิอย่าไปฟังอย่าไปเชื่อนะครับผมขอให้ตัวเองเนี่ยตั้งสติดีๆนะครับผมเนาะและที่สำคัญครับผม ถ้าสมมุติว่าเรานะครับอยากจะ ทำวางแผนเกี่ยวกับธุรกิจบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวของเราเองนะครับผมขอให้ คิดให้ดีก่อนว่าเราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรหรือจะทำสิ่งไหนที่มัน make sense สำหรับตัวเรานะครับผมเพราะว่าถ้าเราทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ใช่หรือมันไม่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับตัวเราอย่าเพิ่งทำนะอย่าเพิ่งทำนะครับผมไม่งั้นเนี่ย อาจจะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะทำให้คุณทำธุรกิจแล้วไม่รุ่งไม่ประสบความสำเร็จดังที่ตัวเองคิดไว้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับเกี่ยวกับการงานเนาะ มาต่อที่การเงินบ้างครับผมการเงินของคนที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผม การเงินครับผม การเงินอย่าใช้จ่าย ในสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับตัวเองครับผมถึงแม้ว่าตัวเองจะหาเงินมาได้เยอะนะครับผมแต่ก็ขอให้ ใช้ในสิ่งที่จำเป็นบ้างนะครับรวมทั้งรายจ่ายที่มันออกไปเนี่ยตัวเองรู้อยู่สำหรับตัวเราเลยว่าแบบเฮ้ยเงินแบบ เราควรที่จะไม่ใช้จ่ายแบบนั้นออกไป ในสิ่งที่แบบตัวเองไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่บังเอิญก็แบบอยากจะได้อยากจะซื้อหรืออยากจะอะไรสักอย่างหนึ่งปุ๊บก็เผลอๆแบบลืมในสิ่งลืมคิดในสิ่งนั้นไปก็แบบเผลอใช้เงินไปแบบนั้นเลยครับผม มาต่อครับผม เรื่องสุขภาพของคนเกิดวันพุธบ้างนะครับสุขภาพของคนเกิดวันพุธนะครับผมสุขภาพให้ ทานข้าวให้ตรงเวลาบ้างนะครับผมเพราะว่า อาจจะเป็นกระเพาะได้ง่ายครับแล้วก็แบบรู้สึกแบบปวดท้องแบบ กระเพาะลงท้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่า บางครั้งเราลืมทานข้าวแบบไม่ตรงเวลาไปปุ๊บก็รู้สึกแบบปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้ทานข้าวให้ตรงเวลาบ้างนะรักษาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับผมมาต่อสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบ้างนะครับผมตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับเกี่ยวกับความรักนะครับมาฟังนะ ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผม สำหรับคนพฤหัสครับผม สำหรับคนโสดนะครับผมสำหรับคนโสดนะ รู้สึกว่าตัวเองไม่อยากอยู่คนเดียวตัวเองไม่อยากอยู่คนเดียวและรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะมีคู่สักทีเหมือนกับคนอื่นๆบ้างทำให้ตัวเรา รู้สึกว่า อยากจะเหมือนคนอื่นเขาอยากจะตามหาอยากจะเปิดใจอยากจะมีใครสักคนหนึ่งหรือแบบอยากจะไปจีบคนนู้นอยากจะไปคุยกับคนนี้ไม่จำเป็นนะลูก บางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องจะวิ่งหาเสมอไปนะ พรหมลิขิตหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเอื้อหรือมันใช่สำหรับตัวเรามันก็ใช่อยู่ดีนะครับผมเนาะมันจะใช่เองนะครับผมโดยที่แบบตัวเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาวิ่งหามาตามหาคำตอบนะครับและก็สำหรับคนที่มีคู่นะคนที่มีคู่ครับไพ่บอกมาว่า เราต้องการความที่ชัดเจนมากเพราะว่าอยากจะให้คู่ของเราเนี่ยเปิดเผยหรือทำให้แบบตัวตนของเราอะมันชัดเจนมากและก็อีกอย่างหนึ่งครับผม คนมีคู่อ่ะบางคนนะครับผม อาจจะมีความซับซ้อนเกี่ยวกับความรักของตัวเองครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะเกี่ยวกับความรักนะครับผม ครับและก็มาต่อสำหรับเกี่ยวกับการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบ้างนะครับมาดูกันนะว่าการงานเป็นยังไงบ้างนะครับผม การงานของคนที่เกิดวันพฤหัสครับผมบางครั้งตัวเองรู้สึกแบบ เบื่อ อยากจะแบบอยากจะไปพักต่างจังหวัดให้กับตัวเองอยากจะไปชาร์จแบตให้กับตัวเองบ้างนะครับผมรู้สึกว่าในช่วงนี้ มันมีความเบื่อหน่ายหลายๆอย่างเนาะเกี่ยวกับการงานของตัวเอง บางครั้งรู้สึกแบบอะไรหลายๆอย่างไม่ได้ดั่งใจสำหรับตัวของตัวเราเองนะและก็ตั้งใจไว้ว่าอยากจะทำอยากจะ วางแผนหรืออยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นชิ้นเป็นอันสำหรับตัวเองก็ยังไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมสำหรับการงานของตัวเองนะ มาต่อครับสำหรับการเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสบ้างเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะการเงินครับผมถือว่ายังโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับผมไม่ถึงกับแย่ครับผมแล้วก็ ถือว่ายังมีภาวะที่แบบหมุนเงินได้โอเคอยู่นะครับผมยังไม่ถึงกับที่ตัวเองจะต้องช็อตนะการเงินถือว่าดีอยู่ครับผมมาต่อครับสำหรับสุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสบ้างนะครับสุขภาพเป็นยังไงสุขภาพนะครับผมก็ ของคนที่เกิดวันพฤหัสก็เหมือนกันนะครับคือ บางสิ่งบางอย่างอ่ะอาจจะ ปวดกระเพาะหรือ <laughs> บางครั้ง อ่ะเรารู้สึกแบบปวดฉี่จังเลยแต่ก็ไปกั้นน่ะนึกออกไหมอย่าไปกั้นไปกั้นทำไมเดี๋ยวจะปวดปัสสาวะนะรู้หรือเปล่า <laughs> สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผม มาต่อครับเสียงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์บ้างนะจ๊ะเกี่ยวกับความรักของคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไง มาดูมาลุ้นกันครับผมสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เกี่ยวกับความรักนะครับทั้งโสดแล้วก็คนที่มีคู่ครับ ทั้งโสดแล้วก็คนที่มีคู่นะจ๊ะ สำหรับคนที่มีคู่ครับผมอาจจะได้รับฟังข่าวดีเกี่ยวกับ บางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองรอคอยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบอยากจะรอคอยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมั่นสักทีหรือจะแต่งงานอาจจะมีแววว่าอาจจะได้มั่นหรือจะได้แต่งงานกับคนที่เรารักครับผมแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่ครับผมก็บางคนก็ อาจจะได้อยู่ด้วยกันเร็วๆนี้ครับผมสำหรับคนโสดก็ยังอยู่ในโสดยังอยู่ในคานท้อง <laughs> ไม่ใช่อาจจะต้องแบบใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนสักระยะหนึ่งนะยังไม่เจอนะครับผมยังไม่เจอใครที่ใช่สำหรับตัวเราอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม มาต่อสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเกี่ยวกับ เรื่องการงานบ้างเนาะการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ครับ การงานของคนที่เกิดวันศุกร์ครับบางครั้งบางคนครับผมอาจจะ ออกจากงาน หางานใหม่แต่ก็ยังหางานไม่ได้ ยังแบบรู้สึกว่าโอ๊ยจะหางานที่ไหนดี แบบนี้ครับผมแล้วก็รวมทั้งสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะครับผมอยากจะรู้จังเลยว่าคนบางคนครับ แอบชอบเพื่อนร่วมงานของตัวเองครับอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันจะได้ไหมเขาจะแบบรู้สึกยังไงกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางครั้งแล้วก็ที่สำคัญครับ และที่สำคัญนะสำหรับการงานบางคนครับเจ้านาย ใจดีมากๆนะเจ้านายก็ยังแบบให้การสนับสนุนที่ดีกับตัวเราอยู่นะไม่ถึงกับแย่นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะ มาต่อสำหรับการเงินบ้างของคนที่เกิดวันศุกร์แทนเป็นยังไงบ้าง การเงินของคนที่เกิดวันศุกร์มีเงินใช้แต่ก็ยังไม่มีเงินเก็บ ใช้จ่ายออกไปเยอะมากบางครั้งรู้สึกช็อต หาเงินก็เกือบแทบไม่ทันอะไรเงี้ยครับแล้วก็บางคน นะก็ยังหมุนเงินได้ดีอยู่ก็ถึง บางคนก็ไม่ถึงกับแย่ นะครับแต่บางคนแบบโอ๊ยตายละ รู้สึกแบบเครียดซีเรียสเลยเกี่ยวกับการเงินของตัวเองในช่วงนี้ของคนที่เกิดวันศุกร์นะ มาต่อที่สุขภาพบ้างของคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงบ้าง สำหรับสุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 3 พฤษภาคม 2563 สุขภาพนะครับผมนะครับอาจจะเป็นไมเกรนบางคนเป็นไมเกรนนะครับอาจจะรู้สึกปวดหัวบางคนครับนอนไม่หลับเครียดซีเรียส ภาวะหลายๆอย่างที่ตัวเรารับรู้สึกแบบไม่สบายใจ นะครับสำหรับสุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ มาต่อสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์บ้างเกี่ยวกับความรักนะครับความรักของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง แทน <coughs> ความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ครับผม สำหรับคนโสดนะครับมีคนเข้ามาหา อยากจะให้เราเปิดใจแต่เราก็ยังบางคนก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับรักใครสักคนหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่มีคู่นะก็ยังแบบมีเรื่องจู้จี้จุกจิกให้น่ารำคาญบางครั้งอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผมบางคนก็แบบอาจจะเลิกลากันไปบางคนอาจทะเลาะกันก็แบบไม่งอนง้อกันอะไรเงี้ยครับผมเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ยังทะเลาะกันอะไรเงี้ยแล้วก็หันหลังให้กันและกันไม่ยอมง้อกันด้วยนะ มันเป็นแบบนั้นด้วยนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับ การเงินเดี๋ยวก่อนการเงินโอ๊ยไม่ใช่สิมาการงานก่อนโอ๊ย จะลืมแล้วเนี่ยอ่ะการงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเป็นยังไงบ้าง การงานของคนที่เกิดวันเสาร์ครับผม อาจจะซีเรียสแล้วก็แบบอาจจะแบบรู้สึกว่า มีภาวะที่เรา มีหน้าที่ที่ได้รับความรับผิดชอบที่มันเยอะขึ้นทำให้ตัวเรารู้สึกว่าอะไรวะทำไมต้องเป็นตัวเราด้วยทำไมเราต้องทำ ทำไมเราต้องได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เรารู้สึกแบบไม่สบายใจไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องมาทำอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกเครียดซีเรียสด้วยเกี่ยวกับงานในช่วงนี้ ไพ่บอกแบบนี้นะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับมาต่อเกี่ยวกับการเงินของคนที่เกิดวันเสาร์บ้างเป็นยังไง การเงินนะครับ ตัวเองอยากจะซื้อบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวของตัวเองในช่วงนี้นะรวมทั้งอยากจะเก็บเงินอยากจะเก็บเงินเพื่อสร้างอนาคต หรืออยากจะสร้างเขาเรียกว่าอยากจะเก็บเงินเพื่อซื้อคอนโดหรือซื้อบ้านในช่วงนี้แต่ก็ยังต้องอีกสักอีกระยะหนึ่งสำหรับตัวของตัวเองนะเพราะว่า ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ success สำหรับตัวเราก็ยังซื้อไม่ได้นะลูกสำหรับในช่วงนี้นะของคนที่เกิดวันเสาร์ สำหรับสุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์บ้างเป็นยังไงบ้างจะต้องเตือนอะไรหรือเปล่า สุขภาพนะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุรวมทั้งสุขภาพที่อาจจะไม่สบายบางคนฟังนะบางคนอาจจะติดโควิดบางคน อาจจะเกิด อุบัติเหตุได้ดังนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตัวเองมีสติให้ดีนะครับผมและที่สำคัญสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อ่ะ ให้ทำบุญเติมพลังให้กับตัวเราเยอะๆ หมั่นสวดมนต์นะครับผมแล้วก็หรือ ตักบาตรในตอนเช้าถวายสังฆทานก็ได้หรือสะเดาะเคราะห์จุดเทียน เติมบางสิ่งบางอย่างสืบชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่ให้กับตัวเรานิดนึงนะครับผมเนาะเพราะว่าสุขภาพในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสักเซสหรือไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะจ๊ะลองทำตามที่อาจารย์แนะนำดูนะครับผมมาที่วันสุดท้ายสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับมา คนที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับเกี่ยวกับความรักนะครับ ความรักของคนที่มีคู่โอ้รู้สึก alert มากรู้สึกแบบ happy โอเคดีอยู่เพราะว่า คน ที่มีคู่อ่ะเขาก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุยกับคนของคนที่เรารักแล้วเราก็ยังรู้สึกแบบ happy ดีโอเค success มากแล้วก็บางคนก็อยากให้คนที่เรารัก มาหาจังเลย บางครั้งแบบเราก็อยากอยู่กับเขาอะไรอย่างงี้เนาะแต่แบบ มันก็ยังมาอยู่ด้วยกันไม่ได้สำหรับคู่รักบางคนนะแล้วก็บางคนครับ บางคนอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งเกี่ยวกับอยากจะสร้างบ้านสร้างอนาคตสร้างหลายๆอย่างไปด้วยกันนะแต่คนโสดไพ่ไม่ขึ้น สงสัยนะสงสัยว่า คนโสดในช่วงนี้อาจจะยังไม่มีใครเข้ามานะครับผมหรือ เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่แบบนี้ตัวเองก็ happy ที่จะแบบนี้ดีกว่าที่แบบจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในช่วงนี้ตัวเองก็ยังโอเคอยู่อะไรแบบนี้นะครับผม มาต่อสำหรับเกี่ยวกับการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์บ้างเป็นยังไงบ้างการงานครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำบางคนทำงานประจำแล้วก็ทำงานหารายได้พิเศษสำหรับตัวเอง ก็ยังเป็นอีก2ช่องทางที่แบบตัวเองสามารถหาเงินได้ครับผมรวมทั้งอยากจะ make money เพื่อสร้างอนาคตหรืออยากจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวนะครับผมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์บ้างเป็นยังไงบ้างการเงินครับผม การเงินใช้จ่ายออกไปเยอะ แต่ ก็ยังมีเก็บรวมทั้งมีโชคมีลาภ แล้วก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มาเกื้อหนุนหรือมาช่วยเหลือตัวเรานะครับทำให้การเงินในช่วงนี้ มันไม่แย่และก็มีบางสิ่งบางอย่างที่แบบเอ้ยมันไม่คาดคิดไม่คาดหมายเกิดขึ้น ทำให้การเงินของคุณโอ้โหโอเคเลยล่ะ success เลยเผลอๆบางคนอาจจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินด้วยนะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับสำหรับสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะต้องมีอะไรเตือนไหมหรือจะต้องเป็นอะไรบ้างนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ครับ อาจจะ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนครับผมอาจจะเส้นเลือดตีบบางคนอาจจะเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับผมความเขาเรียกว่าเบาหวานความดันบางคนครับผมปวดตามข้อปวดตามกระดูก บางคนที่แบบอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ยังไม่ถึงแก่แต่แบบรู้สึกแบบปวดไหล่ปวดนู่นปวดนี่จังเลยแบบด้วยแบบการงานหลายๆอย่างที่แบบตัวเองเหนื่อยล้าก็เลยแบบรู้สึกปวด เบื่อด้วยความที่เบื่อปุ๊บก็แบบล้าหลังแล้วรู้สึกแบบเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมสำหรับสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ นี่ก็เป็นดวงรายปักษ์นะครับตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 นะครับสำหรับดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับนี่ก็คือดวงทั้งหมดทั้งมวลนะครับตั้งไม่ว่าจะเป็นความรัก การงานการเงินสุขภาพนะครับผมก็อาจารย์ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับดูแล้วแฮปปี้สำหรับสิ่งหลายๆอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเนาะขอให้ทุกๆคนนะครับผมมีความสุขมากๆนะจากอาจารย์เอ็มไพ่จักรามหาญาณทิพย์วิเศษสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันในดวงรายปักษ์ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ